วันนี้ไม่มีเป็ดนะจ๊ะ <laughs> กินแบบสบายใจ บอกว่าพักก่อน พักก่อนเป็ด กลัวเป็นเขา สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ วันนี้ขนมจีนน้ำยา นี่เลย ขนมจีนน้ำยานะจ๊ะ นี่นี่น้ำยาอยู่นี่ อื้อหือ สุดยอดเลย คนทำไอ้นี่ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ ใส่ชะอมด้วยนะครับ มีไข่ต้มด้วยหนึ่งใบ เช่นเคยครับ คนทำอยู่นี่ครับ ติ๊งหนึ่ง ติ๊ง นิดบัวแก้ว สกลนคร ภูพาน
อะไร
<laughs> เอาเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ อื้อหือ วันนี้ สีสันน่ากินมาก ทำเองนะจ๊ะ ทำเมื่อคืน <laughs> น้ำพริกทำเมื่อคืน น้ำยาทำเมื่อคืน ขนมจีนทำเมื่อคืนนี้ ส่วนข้าวผัดเมื่อเช้านี้ เจี๊ยะ ชิม ลองดู มาครับ เจี๊ยะนะครับ นี่เลยขนมจีนน้ำยา ปลาอะไรนะ
นี่
ปลานิล <laughs> อื้อหือ สุดยอด เผ็ดดี ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ ไข่ต้ม หันมาช้อนหนึ่ง อร่อย นี่นี่ขนมจีนอีกทีหนึ่ง ยอด วันนี้ไม่มีเป็ดนะจ๊ะ กินแบบสบายใจ บอกว่าพักก่อน พักก่อนเป็ด กลัวเป็นเขา แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ พบกันคลิปหน้า จะมีอะไรอีก ไม่แน่นะ <laughs> บ๊ายบาย